ยัง กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องบ่าวภูไท ซอย ตอนนี้เฮาก็ประมาณ 9 โมงเนาะพี่น้อง 10 โมง 9 โมง 10 โมง เอ้า ยังบัดพี่น้อง เขยหล่าก็มา สาวหล่าก็มา เพิ่นมายาม มาเยี่ยม มาหยังบัดนี้
มื้อนี้มาเยี่ยมบ่าวภูไท
อ้าว บ่าวภูไทติ
มาเยี่ยมหลานน้อยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
เป็นจั่งใดบาดนี้
จักแล้วเนาะ เฮาก็บ่เคยมีลูก
<laughs> เห็นบ่
สิย้าน
เป็นสิย้านบ่
เออ เห็น
ยังบ่อยากกล้าเนาะ
คันผ่านไปประมาณจัก 6 เดือนหรือปีหนึ่งนะไคแน่
พอสิจับได้เด้อบ่ มันยังน้อย พอกล้าจับบ่
บ่กล้า ยังบ่ได้ชูนเลยฮะ ย้าน จักมันเป็นอะไร
นี่เอาไปว่า ข้อยเห็นเนี่ยอยู่พระแวงเนี่ย อย่าไปพอวันเด้อ ข้อยว่า น่าจิตอยู่ในพออันกระตะแวง
อายุดอกของมึง
ไปสิเลือกเกินน้อยพี่น้อง เออ
มันเป็นโชคชะตาของเด็ก
โชคชะตาเขา
ของเขาเองเลยเนาะ
ของเขาเฮาเด้
ของเขาพ่อ
เออ ของเขาพ่อ ของเขาพ่อ
เออ มันจังหวะ
โชค
เนาะ เลือกได้บ่ให้เป็นแล้ว
เออ อย่างงามๆ ไปแล้วเนาะ
นี่มันเป็นเรื่องธรรม
ธรรมชาติมันแด้
มันเป็นโชคชะตามัน
แม่น
นั่นเองได้เนาะ
แต่ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดกรรมมาแนวนี้
ก็สิประมาณนั้นแล้ว มันได้ส่ำนี้
ก็บ่ยากดอก
ยังสอง
บ่ยากดอกพี่น้อง
แม่น
ทุกมื้อนี้มันทันสมัย
แม่น
เอาไปนี่ร้านนี่ร้านนี่ปากแหว่งพี่น้อง เฮากับบัดใหญ่ๆ มาประมาณปีหนึ่งหรือว่า 6 เดือนเนาะ
บ่ ปีหนึ่งออกนมก่อน เพราะว่าสมมุติว่ากินนมแม่มันสิไห้เด้ กินบ่ได้ มันเจ็บ มันเจ็บปากมันเนาะพี่น้อง
จังว่าไปให้หมอเขาเจ้า
ปรึกษาก่อน ปรึกษาแพทย์ก่อนบาดนี้ เฮ็ดอันใด
ขนาดคนผู้ใหญ่มายังไปทำศัลยกรรมอยู่เกาหลียังได้
แม่น อันนี้ภาษายังแหว่งติ
อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดได้ ไผก็บ่อยากให้มันเป็นอันนี้นะเนาะ
เลือกเกิดบ่ได้คนเฮา
เกิดบ่ได้
ไม่ ไผก็อยากเกิดมาคือดาราไปแล้ว งามไปลอยไปแล้วบ่
เออ อยากงาม อยากขาว อยากหยังเลยเนาะ
อยากสูง อยากขาว อยาก บ่ได้อยากอ้วนอีกแล้ว เพิ่นว่า อ้าว บ่แม่นแนว
นี่มันเป็นเรื่อง
ธรรมชาติมันดอกเนาะพี่น้อง แม่น
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมเพิ่นพี่น้อง ว่าสิมาแต่วานพุ้นแหละ แต่บ่ได้มา
แม่น
บ่มีไผอยู่เฮือน
ยากเนาะ
ยาก ยากงัวยากควาย แล้วก็บ่มีไผอยู่เฮือนนำ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมา ไกลเติบเด้ เห็นว่าก็ได้แต่ว่าสิไคแน่มาทางนี้เนาะ
แม่น
สิใกล้กว่ามาทางพุ้นเนาะ
แม่น
คิดว่าเฮา
ใครแม่น ใครแม่นใครแม่นมาฮู้จักทางมานะ
ทางนี้
ลัดเท่านั้นดูนะ มันมีทางจะลัดมา แห่งใกล้ๆ นี่บ่พอ 10 นาทีก็ฮอด
ได้ยินเขาเว้าอยู่
นาดูนี่ใกล้ๆ นี่
แต่มันบ่เคย
มันทางจะหลอกจะแลก
แบบทางงัวทางควายนี่
แม่น แม่น
แต่ทางลัดเขาแบบเขาแถวใกล้เนาะ
แม่น ลูกสาวมามื้อนั้นก็ยังหลง มาละบ่าวเพิ่นน่
ะ มาทางนั้น
เออ จักเขาทางนั้นมันธาตุเพิ่น แล้วก็มาอีก ถืกอยู่แต่ว่าหลง เพิ่นอยากมาอยู่เพิ่นน่ะ พักเฮียนก่อนสิมา
อันเช้าผ่านไปกินมา
บัดญาติมาเจอญาติบัดนี้ อ้าว
รวมญาติพี่น้องเอ้ย
รวมญาติได้มื้อนี้นะ มีแต่ญาติๆ มาหา
มื้อสันวันดี
มื้อสันวันดี ป๊าด ทางนั้นก็ยัง คือมีธงใหญ่แท้ทางนั้น มีสมบัติมาให้ ป๊าดโธ่ โพดโพ โพด
มาตั้งแต่ 8 โมง
มา 8 โมง
มาพอดีป้าเพิ่นพากันลงที
บ่
ไปบ้านโศก
ไปยังบ้านโศก โอ้ย
ตายอยู่บ้านนั่นล่ะ
รถก็ตายอีก
โอ้ เห็นบ่ คนยังว่ามาฮอด
อ๋อ ได้หยังวะมาให้นะ ได้หยังมานี่ ป๊าดโธ่ โธ่ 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 โธ่
อันนี้นะไม่ได้ใส่ ทั้งคนหรอ เสียดาย โอ้ย ว่าจะพากันซื้อไปเลยก็ได้วะ นี่ อันนี้นะโมน้อยนี่
โอ้
โมน้อย
เจอญาติๆ มา กำลังวุ่นวายพี่น้องตอนนี้ มีพวกหลานแด่ แล้วก็น้อง แล้วก็น้องมาเยี่ยม ของลูกมาเยี่ยมยามมื้อนี้ โอ้ ป่วนเลย มีแต่เด็กๆ ทั้งนั้น เพิ่นว่า อ้าว โอ้ อันนั้นน่ะได้หยังนั่นนะ ได้หยังนั่นนะ คำผาบ่นั่นนะ บ่าวคำผาบ่นั่นนะ โพดโพเด้เนาะ โอ้ โอ้ ยังคือป่วนแท้ตัวนี้นะ ตาย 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 ตาย
แล้วก็ไปสระเกิบเข้าป่า
หลายพี่น้อง มื้อนี้นะ มื้อสันวันดีเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมาหยังดอก บ่แม่นงานหยังดอก มาเบิ่งรูปบ่าวภูไทมันแปลกกะด้อนะ คนก็เลยมาเบิ่งหลาย อันนี้ก็น้องสาวนี่ น้องสาวบ่าวภูไทแท้ๆ นี่นะ หลานสาวแม่น้องวายุอันนี้ก็ อันนี้ก็บ่าว น้องเขยหล่าแล้วนะพี่น้องเนาะ คนฮ้อนนะพี่น้อง ลูกเพิ่นกินน้ำ กินน้ำมันบ่ได้เนาะ กินบ่มีนม อย่ามัน บ่เป็นหยัง ไฟแจ้งก็อย่ามันเนาะ เท่าใดอันนี้นะ
200
200 บ่เนี่ย
60 พันก็ได้
แล้วก็เฮาซื้อขวดนมอันหนึ่ง กระติกน้ำร้อนอันหนึ่ง 200 ติอันนี้
260 ปลายดิลูกน้อง 60
เอา 60 เนาะ
ເຮົາຈັ່ງໃຊ້ຕົວນີ້ເດີ້ ສຽບໄຟເລີຍບໍ່?
ເອີ ຍັດເຂົ້າໄປນີ້ ແລ້ວສຽບໄຟແລ້ວເນາະ. ໝູນແປັບໄປໂລດ ສຽບໄຟໂລດ.
ປິດໄປເລີຍເດີ້.
ໂດຍ. ກົດປັບນັ້ນ ສອງຢ່າງ ໂອເຄ ໂອເຄແລ້ວ.
ຕົວໃຫຍ່ 10,000 ໄດ້.
10,000 ບໍ່?
9,000 ກໍໄດ້.
ດຽວເຮົາຊິໄປຊື້ຕໍ່ ຊື້ນົມອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊື້ນົມອີກຢ່າງໜຶ່ງ.
ພັນ ໂຕ 5,000 ແມ່.
ຢ້ານວ່າສອງອັນ 10 ຢ້ານວ່າ.
ອັນທີ່ຕົວນ້ອຍ.
ຢາກໄດ້ຕົວໃຫຍ່ ຢາກໄດ້ຕົວໃຫຍ່ ສຽບບໍ່ຕໍ່.
ໄປສຽບ
ເຫັນບໍ່?
ສຽບເບິ່ງໃຫ້ບໍ່ນະ. ສຽບເບິ່ງກ່ອນນະ ສຽບທະລອງກັນເມື່ອຕາຍບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ. ຄັນມາປ່ຽນ ໄປຂາຍກ່ອນກໍໄດ້ ເອົາ. ໂອ້ຍ ເຈົ້ານີ້ເນາະ. ໃສ່ຖົງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ 60,000 ກີບ. ໃຫ້ລູກຊາຍເພິ່ນກິນນ້ຳນົມແມ່ເພິ່ນຊັ້ນໄດ້. ເອົາລາຄາຖືກສຸດນະພີ່ນ້ອງ. ນົມບໍ່ຫຼາຍ ເຮົາເລີຍຊື້ອັນນີ້ມາພີ່ນ້ອງ. ນົມ ອັນອາຫານເສີມພີ່ນ້ອງ. ເຫັນຊື້ນົມເສີມມາໃຫ້ລູກຊາຍນະພີ່ນ້ອງ. ນົມແມ່ເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍມີດອກ. ຊື້ນ້ຳຕາກາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍ 200 ບາດ ອັນນີ້ 75,000 300 ເກືອບ 300 ອັນນີ້ກໍສອງຢ່າງ. ແລ້ວກໍອັນນີ້ນຳພີ່ນ້ອງ ກວດນົມ.
ຈັກອີຫຍັງອັນນີ້ກະ
ເປັນຫຍັງ? ມັນບໍ່ອອກເລີຍນົມນະ.
ອອກແລ້ວ ມັນກໍເລີ່ມມາ.
ນີ້ ພໍດີຊະລະ. ອັນນີ້ໄດ້ຊື້ໃໝ່ແທ້ ຮູ້ຈັກຟາດ ຢາກຊື້ທີດຽວພຸ້ນ ແບບໃຫຍ່ໆ ຂາວໆນະ. <laughs> ໄດ້ຊື້ໃໝ່ແລ້ວນີ້ນະ. ບໍ່ເລີຍ
ນ້ອຍຍັງກໍທົນໃຊ້ໄດ້ ໃຊ້ໄປຍັງຕາຍ
ມັນຕາຍໄປແລ້ວ ມັນກໍທົນເຕີບຢູ່ດອກ.
ທົນກໍມີ
ເຕີມຖືທົນບໍ່?
200 ຊະບໍ່?
ສອງ 60,000.
ບໍ່ຮອດ 300 ປາຍ.
100 ປາຍ ແຕ່ລາວເວົ້າຢູ່ 200 ຫວຽດນັ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍຕໍ່ແລ້ວນະ ບອກເອົາແຄ່ 60 ນະ ພໍ ບອກ ຍັງຫຼາຍ.
ລູກມັນຫາກິນ ມັນເກີດມານັ້ນ.
ເກີດມາກິນໃຫ້ 7 ໂມງບໍ່?
ໂອ້ ຮູ້ຈັກຮອດກິນມື້.
มื้อนั้นก็มาไห้มื้อนี้เด้นี่ว่าไห้นี่ เอา พ่อจัดให้บ่เป็น มันก็จัดให้ อยู่โฮงหมอน่ะพ่อ
อันบักอันขี้ดื้อ อันของกูนั่น ออกมาแล้วนะกะไห้นะจนน้ำตาน่ะไหลออกเบิดสองข้าง
น้อยนะ
เออ เขาก็เกิดแล้วได้
นั่นแหละ คนอยู่นำกันนะ ก็ได้นำกันนะเฮ้ย
อีหยังคือมีน้ำตานะ
เพิ่นได้นอนฟังเขาไห้ข้างๆ อยู่เขาก็ได้มืนตาเหมาเหมาเลยนะเฮ้ย มืดเขาก็ได้ไห้ ตอนนี้ก็เริ่มไห้ มันหิว มันหิวเด็กมัน
หิวแล้ว
ได้อ้าปากปากปาก
น้ำนะเขาจะบ่ให้กิน
แต่ว่ากินบ่ ลอยเอา
ข่อยที่ไหนมันอดบ่ได้ แต่ว่าบ่ให้
โยมข่อยไปซ่องเลย ซ่อนเห็นปากแห้งเลยลูกเนาะ
เอาทาโลด
เออ ทาเอาบ่
นมนั่น อันนมปกตินั่น มันมีน้ำนมไว้อยู่แต่ว่า
แต่ได้มากินเนาะ คนเกิดมาสองมื้อสามมื้อนี่เลย มันก็อยากธรรมดา
เดี๋ยวหาล่างมาใส่เสี่ยวก็
เอาโลด มีอยู่บ่ มันมีอยู่บ่บักใส่เพิ่น มันมีอยู่บ่ มันบ่ค่อยได้กินมันน่ะ เดี๋ยวเพิ่นเอาหมากสไลด์
โอ้ย มื้อแลงนี่นะ สิได้กินเลยนี่
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี